มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ร่วมกับสำนักงานเขตตลิ่งชัน สำนักงานเขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร จัดพิธีเปิดงานบ้านสมเด็จสร้างคนสร้างอาชีพใหม่สร้างความสุข และพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือภายใต้โครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบล แบบบูรณาการ1ตำบล1มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยสู่ตำบล ณ ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชัน เขตตลิ่งชัน กรุงเทพมหานคร ซึ่งได้รับเกียรติจากนายเกียงยศสุดราภารองผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร เป็นประธานในพิธีเปิดและกล่าวเปิดงานบ้านสมเด็จสร้างคนสร้างอาชีพใหม่สร้างความสุข รายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหน เราลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
งานในวันนี้นะครับก็ งาน บ้านสมเด็จสร้างคนสร้างอาชีพใหม่ และสร้างความสุขนะครับก็เป็นหนึ่งในโครงการของรัฐบาล นะที่ท่านประยุทธ์จันทร์โอชาท่านได้ดำริขึ้นเพื่อที่จะยกระดับ ชุมชนแล้วก็สังคมนะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิด นะวันนี้ก็คือ ทางมหาลัยราชภัฏนะครับร่วมกับกรุงเทพมหานครโดยสำนักงานเขตตลิ่งชันและธนบุรี นะครับร่วมกันจัดงาน ตลาดน้ำซึ่งตลาดน้ำเนี่ยมีอยู่แล้วตั้งแต่ปี 56 นะฮะแต่เพียงแค่ว่าตอนนี้เนี่ยทางมหาลัยราชภัฏเข้ามาเพื่อเป็นการยกระดับชุมชนไปดูว่ามีสินค้าอะไร มีวัตถุดิบอะไรที่สามารถ นำขึ้นมาขายเพื่อเป็นการยกระดับของเขาให้เขาสามารถมีอาชีพมีรายได้ครับ
การตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ตอบรับดีนะครับเท่าที่ไปเดินดูเนี่ยหรือไปเยี่ยมชมเนี่ยก็คือณปัจจุบันเนี่ยที่ผ่านมามันก็ผ่านสถานการณ์โควิดไปแล้วก็มันเริ่มดีขึ้นปัจจุบันเนี่ยทราบว่าก็มีเมื่อก่อนเนี่ยมีประมาณคนถึงประมาณเกือบ 2,000 คนในแต่ละวันที่มาเที่ยวนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นนะฮะก็หลักเกือบใกล้ๆ 1,000 คนแล้วครับ
สี่จังหวัดเป็นไงบ้างครับคัด ครับเราใช้เกณฑ์อะไรในการคัดผม
หมายถึงอะไรนะครับ
สี่ สี่จังหวัดนะครับสี่ตำบลที่เข้ามาครับ
จังหวัดและตำบลนะคะ
ที่เราเลือก ที่เราเลือกเข้า
อ๋อ
ที่เลือกมาค่ะ
มาครับ
ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์ทางด้านสุขภาพนะเพื่อเน้นทางด้านนี้แล้วก็อาจจะมีทางด้านนวัตกรรมใหม่ๆนะที่ชาวชุมชนหรือว่าที่เขาคิดค้นขึ้นมาโดยมีทางมหาวิทยาลัยเป็นพี่เลี้ยงครับ
ในช่วงโควิดแบบนี้มีอุปสรรคมีอะไรบ้างไหมครับ
อ๋อย่อมมีอยู่แล้วฮะเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นสิ่งที่พวกเราก็กลัวกันอยู่นะครับเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเราทำอะไรมากไปหรือจัดอะไรเยอะไปเนี่ยมันก็อาจจะติดกันขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้น เขาจะใช้วิธีระมัดระวังนะแล้วก็มาตรการต่างๆที่ทางรัฐบาล ได้กำหนดไว้ทางมหาลัยแล้วก็ชุมชนก็ปฏิบัติตามอย่างดีครับ
เดี๋ยวให้ท่านฝากงานค่ะ
อ๋อครับก็ ท้ายนี้ก็คงอยากจะฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่า ปัจจุบันทางรัฐบาลและกรุงเทพมหานครเองก็มีโครงการต่างๆที่ช่วย ชาวชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็น วิถีชุมชนหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆหรือไม่ว่าจะนำวัตถุดิบออกมาให้ตลาดเห็นนะฮะสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราทำก็เพื่อพี่น้องประชาชนทั้งสิ้นเพราะนั้นอยากให้สนับสนุนใครมีของดีก็นำออกมานะครับ ไม่ว่าจะไปที่มหาลัยราชภัฏต่างๆหรือทางสำนักงานเขตก็ได้แล้วเราก็จะช่วยสนับสนุนนะครับ แล้วส่วนประชาชนที่พอมีรายได้แล้วหรือสามารถช่วยเหลือกับสังคมได้ชุมชนได้ก็ ขอให้ช่วยเหลือต่อไปครับ
ค่ะในส่วนของมหาวิทยาลัยนะคะก็มีส่วนร่วมในเรื่องของการเป็นมหาวิทยาลัยที่จะทำหน้าที่บูรณาการความร่วมมือ <coughs> ในเชิงวิชาการค่ะก็คือเรามีความพร้อมในเรื่องของศักยภาพทางวิชาการ ที่จะเข้ามาสำรวจศักยภาพของชุมชนนะคะว่ามี ความเข้มแข็งเดิมเนี่ยในเรื่องอะไรบ้างนะคะแล้วทางมหาวิทยาลัยเองเนี่ยก็จะนำ <coughs> องค์ความรู้ที่มีอะค่ะไม่ว่าจะเป็นในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในด้านการวิจัยนะรวมไปจนถึงศาสตร์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับศักยภาพที่ชุมชน มีนั้นนำมาใช้ในการเพิ่มมูลค่าแล้วก็เพิ่มทักษะ ในการสร้างอาชีพให้กับชุมชนให้มีความเข้มแข็งแล้วก็เป็น ลักษณะของการสร้างอาชีพที่มั่นคงแล้วก็ยั่งยืนในอนาคตต่อไปอะค่ะ ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโครงการที่ ต้องขอขอบคุณในความร่วมมือของประชาชนพี่น้องเขตตลิ่งชันนะคะแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งของสำนักงานเขตด้วยเพราะว่าอย่างที่ได้แจ้งไปแล้วนะคะว่ามหาวิทยาลัยเอง ไม่สามารถที่จะดำเนินงานได้ด้วยตัวเองตามลำพังได้นะคะคือต้องอาศัยความร่วมมือของพี่น้องเขตตลิ่งชันนะคะว่าท่านมีความเข้มแข็งมีศักยภาพที่โดดเด่นเรื่องอะไรแล้วมีความต้องการที่จะให้มหาวิทยาลัยเนี่ยลงไปช่วยเหลือในเรื่องอะไรบ้างนะคะทางมหาวิทยาลัยจึงจะได้ข้อมูลนั้นนะคะมา วางแผนพัฒนาแล้วก็ดำเนินงานตามโครงการของนโยบายรัฐบาลภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและก็นวัตกรรมให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ทางรัฐบาลได้ตั้งใจเอาไว้ค่ะ
ก็รันก็อยากจะฝากนะคะเพราะว่าอย่างตอนนี้อย่างที่เราทราบกันมันเป็นเรื่องของสถานการณ์โควิดด้วยนะคะแล้วก็เราก็หันมาเที่ยวกันค่ะเที่ยวในประเทศไทยเรานี่แหละค่ะ1ตำบลเนี่ยเราจะมีสถานที่ต่างๆที่น่าสนใจอยู่แล้วนะคะแล้วก็มาร่วมกับโครงการนี้นะคะก็เชิญชวนค่ะมาร่วมท่องเที่ยวในประเทศไทยด้วยกันค่ะ
ครับ ครับผม
สั้นๆก็ได้ค่ะ
ครับก็ดีใจนะครับที่ตอนนี้โครงการทุกโครงการทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนทุกส่วนนะครับมีส่วนช่วยในการที่ทำให้ทุกคนมีรายได้นะครับผมแล้วก็สร้างอาชีพให้กับชุมชนแล้วก็ชวนอยากชวนคนไทยมาเที่ยวที่นี่กันนะครับ